สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะพามารีวิวสวนยางที่ผมใช้กรีดข้างบ้านนะครับ ตรงบริเวณนั้นเป็นบ้านที่ผมอยู่นะครับ ก็สวนยางนี้มีเนื้อที่ประมาณ สิบหก ไร่นะครับ อันนี้เป็น ยางที่กรีดมีดที่สามแล้วนะครับ นี่ครับ ก็ช่วงนี้เป็นช่วงฤดู ใบเริ่มร่วงแล้วนะครับ สวนยางนี้ประมาณอายุประมาณ สิบเก้า ปีแล้วนะครับ เป็นยางที่เพาะพันธุ์จาก ใช้เมล็ดทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้เป็นสวนที่อยู่ติดกับตัวบ้านเลยนะครับ ก็จะพามามาดูนะครับ พามาชมสวนยางที่อยู่ข้างๆบ้านนะครับ นี่ครับ ติดกับตัวบ้านเลยนะครับ ก็ข้อดีของสวนที่อยู่ติดข้างๆบ้านนะครับ ก็คือ เวลาที่เราออกมาทำงานเนี่ยครับ เราไม่ต้องเตรียมตัวอะไรมากเลยนะครับ ก็ แต่งตัวถือมีดออกมาก็สามารถทำงานได้เลยนะครับ แต่ถ้าที่ทำงานเราอยู่ไกลนี้เราก็ ต้องเตรียมตัวเยอะต้องเตรียมข้าวเตรียมของนะครับ แล้วก็ขี่รถขี่มอเตอร์ไซค์ไปทำงานในจุด อย่างที่สวนบนเขาก็ประมาณสามกิโลนะครับ ก็ถ้ามีเหตุฉุกเฉินหรือว่าปวดท้องอะไรก็จะลำบากนะครับ แต่ถ้าบริเวณนี้ก็คือถ้ามีเหตุฉุกเฉินหรือว่าเราปวดท้องยังไงนะครับ ก็นี่ครับ เดินมาบริเวณห้องน้ำใกล้ๆบ้านได้เลยนะครับ ก็ไม่ค่อยลำบากนะครับ คือว่าถือว่าสะดวกครับ หรือว่าทำงานไปเกิดหิวกาแฟหรือ หรืออยากกินอะไรก็สามารถเดินกลับมาได้เลยนะครับ นี่เป็นข้อดีเลยนะครับ แล้วก็ไม่ต้อง ใช้เวลาไม่ต้องไปเสียเวลาเดินทางไปไกลนะครับ ก็คือมีความค่อนข้างมีความสะดวกนะครับ นี่ครับ ก็พื้นที่บริเวณนี้ส่วนใหญ่ แต่ละครอบครัวก็จะเป็นสวนยางกันซะส่วนมากเลยนะครับ นี่ครับ ก็ช่วงนี้ ยางก็แต่ละสวนก็คงเหมือนกันแล้วนะครับ ก็คือให้ปริมาณน้ำยางที่น้อยนะครับ นี่ครับ อันนี้ผมกรีดไว้เมื่อวานนะครับ เป็นมีดที่สามนะครับ ก็ น้ำยางที่ให้ก็ลดลงไปเยอะเลยนะครับ ยางอันนี้อายุเป็นอายุอยู่ สิบเก้า ปีนะครับ ตามที่พูดไปนะครับ เป็นยาง พันหกร้อย นะครับ ที่เอาเมล็ดเข้าเข้ามาฝังไว้ในพื้น ในสวนแห่งนี้เลยนะครับ สวนนี้มันเป็นสวนมะม่วงหิมพานต์นะครับ นี่ครับ ต้นเก่านะครับนี่ครับ ตัดทิ้งตัดขายไปแล้วครับ ก็ตื่นมาก็จะประมาณ ตีสองนะครับ ที่ผมเข้ามากรีดสวนตรงนี้นะครับ ก็ไม่ต้องเตรียมตัวอะไรมากนะครับ ตื่นขึ้นมาก็ พร้อมทำงาน จะเห็นว่าบริเวณบ้านผมอยู่บริเวณนั้นนะครับ ตั้งที่ผมพาเดินมาเมื่อกี้นะครับ ก็ผมจะกรีดเลาะตั้งแต่ข้างๆบ้านมาจนถึง บริเวณสุด แนวด้านบริเวณนู้นเลยนะครับ ก็ต้นยางนี่ก็มีพันกว่าต้นนะครับ แต่ว่าที่กรีดได้ก็ เหลืออยู่ประมาณหกร้อยต้นครับ เนื่องจากว่าเมื่อปีที่ผ่านมาอากาศมันค่อนข้างจะร้อน แล้วก็ต้นยางในแต่ละนี่ครับ อย่างเช่นต้นนี้นะครับ เมื่อปีที่แล้วยังกรีดได้อยู่นะครับ ต้นต้นปีพอมาเจอหน้าร้อนจัดๆเลยนะครับ เนี่ยครับ มันเป็นสภาพนี้นะครับ ก็คือ